สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสองตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกมาแล้วสิบหกงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สี่บวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเก้า และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นสองตัวล่างตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสองก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยหก ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม มาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สามสิบบวกสองเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสองเก้า เข้าเลขสองนะครับเข้า สองตัวล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกรกฎาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สามสิบบวกสองเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์เป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกหกเก้า เข้าเลขเก้านะครับเข้าเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกสิงหาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สาม เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งกันยายน ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกสิงหาคม เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดเก้า เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่ห้า ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกันยายน ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกันยายน สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้า เป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบเก้าบวกหกเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าศูนย์ เข้าเลขเก้านะครับเข้าเป็นงวดที่หก ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกกันยายน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกศูนย์เป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบแปดบวกสองเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกแปดสาม เข้าเลขแปดนะครับเข้าเป็นงวดที่เจ็ด ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกตุลาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งตุลาคม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสามแปดเข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่แปด ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกตุลาคม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าห้าเข้าทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่เก้า ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤศจิกายน ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าเจ็ด เข้าเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่สิบ ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งธันวาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สามสิบบวกสองเป็นสามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกแปดสอง เข้าเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกธันวาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกแปดสาม เข้าเลขแปดนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสอง ต่อไปเป็นงวดวันที่สามสิบธันวาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกธันวาคม สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสามหก เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสาม ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้า สอง เข้าเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบเจ็ดมกราคม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสาม ศูนย์ เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบห้า ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายนะครับ คืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้า งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกห้า เจ็ด เข้าเลขห้านะครับเข้าสองตัวล่าง เป็นงวดที่สิบหกติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่าง งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวล่างที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ